สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับหรือว่าหกล้อจันทบุรีนะครับ โอ้ คลิปนี้พามารับชมรถขุดใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ <laughs> ใหญ่ที่สุดในโลก โทษทีนะครับผมหยอกหยอกหยอกนะฮะ พามารับชมรถขุด นะฮะ คูบูต้า u สิบห้า ขนาดตันครึ่ง กำลังทำคันสระอยู่นะครับคันสระถล่มนะฮะ ซึ่งรถใหญ่เข้าไปไม่รอดนะฮะ นี่ เจ้าคูโบต้าสามตันนะฮะ เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับช่วยทอย เดินไปไหนไม่รู้เนี่ย ตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะครับของค่ายคูโบต้านะครับ คือเป็นทางผ่านนะครับผมจะเอารถใหญ่ไปลงงานตีป่านะครับก็เลยแวะมาถ่ายเจ้า หนูน้อยสองตัวหน่อยนะฮะ อันนี้คูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม นะฮะต้น รุ่นใหม่ล่าสุดของคูโบต้านะฮะ ยางไปใส่กระบอกหู้ ห่วย เพิ่นเลยนะ ไปไหนน่ะ ไปไหน อ๋อมาฝั่งนี้อ๋อมา อู้ยช็อตเด็ดช็อตเด็ด ลื่นลื่น ติดตามนะครับ ติดตามภารกิจของเจ้าคูโบต้านะฮะ โอ้ลงล่องด้วยข้ามล่องด้วย นี่ทำสวนของลูกพี่เองนะครับผม แปลงเล็กนะฮะติดถนน มาปรับแต่งลองลงลองน้ำหน่อยครับ จะเดินข้ามไปนู่นนะฮะ โอ้ย ลงสระเด้อ โอ้ย เฮ้ย ดินสไลด์ โอ้ยสามตันเข้าไม่รอดเลยเนี่ย คันสระนะครับคันสระริมคลองติดสระ คันเล็กๆรถสามตันห้าตันเนี่ยหมดสิทธิ์เข้าเลย ไม่เป็นไรครับอยู่สองคันเดี๋ยวช่วยกันดึงได้ ก็ติดตามภารกิจ เจ้าล้อเล็กอีกหนึ่งคลิปนะครับผมก่อนที่จะเราจะไม่ได้เจอกันนะครับ เพราะว่าผมต้องไป เอารถตัวใหญ่ไปโรงงานตีป่านะครับ ยูอู้ ทำอะไรอ่ะ อู้ มิดเลย ว้าช้างน้อยเล่นน้ำ แหมเพลินเลยอ่ะ <laughs> อ่าโดนะครับผมขับรถใหญ่นะครับ แต่ว่ารถใหญ่เอาไปทำ สลักบุงกีอยู่นะฮะก็เลยรับจ็อบขับรถเล็กไปก่อนนะฮะ นี่คูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม เค ไอ ที รุ่นใหม่ล่าสุดของค่ายคูโบต้านะครับสำหรับรถขุด นะฮะขนาดเล็ก สามตันสี่อ่าสามตันห้าตัน โอ้เสียงเพราะมากเลยนะฮะ ไฟสวยงามสีสันค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นรถคูโบต้าเนี่ยเป็นรถขนาดเล็กนี่ถือว่าเป็นรถที่มียอดขายที่ดีนะฮะ ก็ออกกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผม ก็เรียกว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักเขาเรียกว่ารถขุดสีส้มนะฮะ สีส้มสมัยก่อนเนี่ยเขาจะส้มหมดนะครับแต่ตอนนี้มีส้มดำมาด้วยนะฮะ มีดำปะปนมาด้วย นี่ กบรองน้ำนะครับเพราะว่าจะทำทางไปนู่นแล้วก็ไปกดเข็มนะครับ ตรงนั้นดินมันสไลด์นะครับ นี่เจ้าตัวเล็กช้างน้อยนะฮะกำลังเล่น คันสระอยู่นะฮะ เมื่อกี้นี่โอ้น่ารักมากนะฮะ นี่ก็คนขับรถใหญ่หมดเลยนะครับ นั่นก็คนขับรถใหญ่นะฮะ โดโดนะฮะ พอดีรถใหญ่ช่วงฝนก็งานก็ทำไม่ค่อยได้นะครับ แต่รถเล็กจะมีงานทำตลอดเพราะว่าพวกรองน้ำนะครับ พวก รองน้ำในสวน พวกวางท่อวางระบบน้ำอะไรเงี้ยก็จะทำได้ตลอดนะฮะ เพราะว่างานรถเล็กเนี่ยคือ งานที่รถใหญ่เขาไม่รอดนะฮะ อย่างเช่นพวกเนี่ยอย่างเงี้ยคันสระเล็กๆแบบเนี้ยรถใหญ่หมดสิทธิ์จะกินนะฮะ ขนาดรถสามตันห้าตันยังเข้าไม่รอดเลยนะครับ เนี่ย ก็สมมุติว่างานอยู่ประมาณนี้รถเล็กก็จะทั้งวันนะครับผม ถ้าเป็นรถใหญ่อะรถใหญ่เข้าได้ก็ประมาณ อ่ายี่สิบนาที นะฮะ <laughs> แต่มันก็ได้อ่ามีข้อดีข้อเสียรถใหญ่มันก็เข้าไม่รอดนะคือทำอะไรไม่ได้นะฮะ มันก็ต้องใช้รถเล็กทำนะฮะ รถเล็กก็จะอยู่ได้ทั้งวันนะครับผม ก็เลี้ยงเลี้ยงกันไปนะครับหน้าฝนนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ผมจะรีบไปดีอ่าเอารถลงนะฮะ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดติดตามช่องใหม่ให้ด้วยนะครับบอยรถ อ่าบอยเครื่องจักรนะครับ ช่องใหม่ช่องสำรองนะครับผมอ่า โอเคครับยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ